มาถึงแล้ว ตอนนี้เวลาตีสองสี่สี่ มากับคีนสองคน
แม่บอกว่า อะไรนะ ทีไม่สงสารป้าเหรอป้าไปคนเดียว
เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ ถ่ายทำภาพยนตร์ ภาพยนตร์ในฟิล์ม
ห้องน้ำกองถ่ายอะ
<laughs>
ดูนะครับตัวปืนแบบนี้ แบบพวก
อ่ะก็ละอ่าอ่าอ่า
กรีฑา ร้อยสองร้อยสายสี่ร้อยในในในลูกยังใช้กันทาไปปั้งเนี่ยยังมีการยิง
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
นะครับลักษณะเดียวกันครับก่อนหน้านี้วิ่งถนนก็ใช้ปืนเหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันก็เพื่อความสะดวกบางครั้งบางคนก็ตีระฆังไป
ค่ะ แสดงว่าพี่นงนี่เจอกันทามาหลายครั้งแล้วสิในชีวิต <laughs> เพราะคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งวิ่งเร็วนะ
ใช่ ใช่ใช่
เอาช้าๆ งั้นโซเฟียไปได้แล้วหกโลนะคะสี่กิโลนะสามชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตาม
ห้าสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงสี่สิบห้าสามชั่วโมงปกติจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ครั้งนี้เลยเป็นยี่สิบสี่เช่นกันนะครับ
ไปเปล่า ไป งานวิ่งงานหน้า สวนสยาม
สิบกิโลหรือมินิ Marathon ของเราก็เป็นสองกิโล
ไปก็ได้ครับไปได้หมดแหละไปเพื่อนป้า
ใช่ไหม
ใช่ก็ตอนที่จอมบึงอาจารย์ณรงค์ยังใช้
สมัยนั้นใช่ไหม
ตอนนี้ยังมีนะครับบาง
อ๋อ
ใช่ ครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือให้เดี่ยวสุริยนต์ด้วยครับ ลูกชายผมเอง มาตรงนี้เลยครับขยับมาด้านหน้าเลย
ต้องไปอยู่ตรงนู้นนะ
วันนี้เป็นเกียรติ เป็นครั้งแรกที่วิ่งยี่สิบสี่โลนะวันนี้ช่วยให้กำลังใจเดี่ยวเดี๋ยวจะวิ่ง sub สองนะครับ sub สอง สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิ่งที่รักทุกท่านตลอดจนท่านผู้เกียรติที่เคารพนะครับผมธนงศักดิ์สุขทรัพย์ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Brother Beat Cancer Run สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าวันนี้นอกจากเราจะมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ววันนี้รายได้ทั้งหมดนะครับเราจะร่วมทำบุญให้กับทางมูลนิธิรามาธิบดีกองทุนโลหิตวิทยาผู้ใหญ่นะครับโรงพยาบาลรามาธิบดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มาทำบุญทำกุศลขอเสียงปรบมือดังๆให้ Brother อีกครั้งครับ
เย้
ครับและนอกจากการทำบุญการกุศลเรื่องนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าขวดน้ำนะครับแยกขวดแยกฝา
และฟ้า นะ
ฝาแปลงร่างนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เราทำเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับจริงๆไม่ใช่ปีแรกนะเราทำมาทุกปีเพราะเราแยกขยะแต่ปีนี้เนี่ยเราจะเอาวัสดุรีไซเคิล
ทำมาตลอด อยากอยากจะให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังนะคะ
ใช่ ใช่ครับเราทำวัสดุรีไซเคิลด้วย อยากให้เพื่อนๆมีความสุขกับการวิ่งระยะ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับวันนี้ไม่ใช่เต้ยมาแต่เดี่ยวสุริยนต์มา
<laughs> น้องเดี่ยวตอนนี้เก่งมาก
เก่งมากครับเก่งมาก
วิ่งทั้ง road แล้วก็วิ่งทั้ง trail ด้วยนะคะ
ระยะ half ตอนนี้ได้อยู่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบกว่าแต่วันนี้ ยี่สิบสี่ โลนะครับวันนี้เรียกจะ beat ระยะที่เราไม่เคยทำกัน
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ beat ระยะที่เราไม่ทำกันหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสาม องศา
ใช่แล้ว โอ้โหนะคะบอกเลยว่าอากาศตอนนี้ดีจริงๆนะคะ
ครับ
ยี่สิบสองแล้วค่ะพี่
ใช่ครับลดลงมาแล้วนะครับยี่สิบสอง
แล้ว นะ
เตรียมเตรียมออกซิเจนในร่างกายเราไว้เยอะๆนะครับ
อ่า
แล้ววันนี้นะครับเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ ถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดปกติ เพราะว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักมากเกินไป เบานะครับ เบานะครับ อย่าเสี่ยง มีอะไรก็แจ้งกรรมการเราได้เลยนะครับ
อืม
เรามี
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เรามีหน่วยพยาบาลด้วย
ใช่ครับเอาละครับแล้วเข้าสู่หนึ่งนาทีสุดท้าย ทุกอย่างพร้อมนะครับ กรรมการให้สัญญาณพร้อมครับ นับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับเหลือสิบวินาทีสุดท้าย
เราจะสู้ Cancer ไปด้วยกันนะคะ
นับถอยหลังพร้อมๆกันเริ่มที่ห้า
และ on your mark five
ส
four
ี่
three
สามสอง
two one let's go Let's go Brother Beat Cancer Run twenty twenty-five twenty-four K ยี่สิบแล้วไปแล้วจ้า
หนึ่ง
Good luck, good luck. See you back soon.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
อ้าว จะโดนจับไหมเนี่ยประกาศความเร็ว
Thrive, yeah. I think that we've all had enough.
heart rate พุ่งไปร้อยห้าสิบกว่าแล้ว อดนอนอย่างเงี้ย
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
ไล่ตามเพจหกสามศูนย์อยู่ ติดกับตัวหกกิโลสองกิโลหนึ่งกิโลสี่กิโลตรงไป
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
น้ำเย็นครับ
Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
หัวใจไม่ลงเลย ผิดแผนไปหน่อย ตั้งแต่แผนนี่กะว่าหัวใจประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า ที่ปาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า ยังไม่เห็นเพจ หกจุดสาม เลย Pacer หกจุดสาม
A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve,
กิโลที่เท่าไหร่วะ
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
เจ็ดโล กิโลที่เจ็ด
Built to thrive, yeah.
หัวใจเต้นเร็วนะ เต้นแรง แต่ไม่เหนื่อยเท่าหัวใจเต้น โอ้สปอนเซอร์
แอร์ตัวแรกค่ะ
สปอนเซอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยผู้นำผู้นำโอ้ยังไว
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
จุดกลับตัว Pacer อะไร หกโมงครึ่งเฮ้ย เจอแล้ว เกาะแก้ว กลับตัวมาแล้ว ไล่ตาม pacer สองชั่วโมงครึ่ง กำลังจะสิบสามโลแล้ว ยังไล่ pacer ไม่ทัน ใจเต้นร้อยห้าสิบสี่ pace หกจุดหนึ่งแปด เหนื่อยพอประมาณ พอไหว สิบสามโล pacer หกจุดสามศูนย์อยู่ข้างหน้าอีกแล้ว ไม่ น้องเสื้อเขียวนี่ก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ไม่ทันน้องเสื้อเขียวสักที จะทัน pacer ได้ยังไง Water Station ที่เจ็ด จุดน้ำที่เจ็ด <laughs> ไม่มีเกลือแร่ผ่าน โอ้ยอยู่ข้างหน้าเอง ไกลแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ pace pace อะไรครับเนี่ย หกหนึ่งห้าครับ ฮะ หกหนึ่งห้าครับ หกหนึ่งห้า สองชั่วโมง นี่แหละครับเป้าหมายผม เกาะเพชรนี่แหละครับ วิ่งไปด้วยคนนะ ทันแล้ว อุ้ยโทษโทษโทษ Water Station ที่เก้า สิบแปดโล
นักวิ่ง สิบสอง เค กลับตัวตรงนี้ค่ะ
หกกิโล
นักวิ่ง สิบสอง เค กลับตัวตรงนี้ค่ะ
Water Station ที่สิบ ยี่สิบโล ยี่สิบสองโล เหลือสองโล โอ้ยเหลืออีกโลเดียว
มาวิ่ง ขอรูปนึงขอรูปเมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้ สวยไหม ว้าได้เหรียญเขาด้วยว้า ในนาฬิกานี่ได้สองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงยี่สิบเก้า แต่แต่ตะกี้ไปเห็นไอ้ตรงตรงกระปอดอะสองชั่วโมงสามสิบเอ็ด ดีกว่าปีที่แล้ว ปีนี้ป้าไม่หยุดเดินเลย มีแต่หยุดกินน้ำไปสองทีหยุดหยุดแป๊บนึงว่ามันกินมันต้องหยุดกินอ่ะมันไม่กินไม่ได้ไม่หยุดไม่ได้ ขอบคุณครับ เนี่ยไม่เจออภอยเลยอ่ะ ไหนว่าผ้าบัฟฮะ ปลาตั้งโกจ้ะ นมนมจ้ะปลาตั้งไอ้ข้าวมันไก่อ่ะ ข้าวมันไก่อร่อย กินอะไรกาแฟอะไรอ่ะ
อะไรดำ